สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า คึดฮอดแฮงจ้ะ ฝนพากินข้าวจ้ะ ฝนได้เป็นหมูติดมันผัดกะปิ ฝนผัดเองกับไข่ต้ม ไข่ต้มก็มีน้ำพริกน้ำปลา ไว้ทาราดนะจ๊ะ มันจั่งนัว <laughs> ฝนขออนุญาตมากินข้าวนำฝนจ้ะ มื้อนี้ฝนมีข่าวดีนะจ๊ะ ข่าวดีจะบอก เดี๋ยวฝนขอคนแป๊บหนึ่งนะ เออ ราดกัน เอาน้ำพริกราดกัน เดี๋ยวฝนจะเอาถ้วยน้อยออก เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง แล้วก็บักนาวจักหน่อยจ้ะ หอมบักนาว ใส่อันนี้พร้อม อึ๊บ ขอผสมผสมนะจ๊ะ คลุกเลย คลุกเป็น <laughs> ข้าวหมาเลย <laughs> มาจ้ะ กินข้าวนำฝน นี่ อ่ะ ฝนป้อนก่อนคำแรก พี่ๆ เป็นหน่วยเสี่ยงตายนะ <laughs> ไฟหัวนี่คือแบบ ไม่เอาคำต่อไปไม่ต้อง <laughs> ฝนมีพริกโดดพร้อมจ้ะ แซ่บจ้ะ พริกโดดใส่ลงไป ตักขึ้นมาบัดนี้ ยัดเข้าปากไปเลย ฝนมักเปรี้ยวๆ เพิ่นบ่ใส่กันนะจ๊ะ บางคนมันผัดหมูผัดกะปิ หมูสามชั้นผัดกะปิ เพิ่นก็สิใส่น้ำมะขามเปียกบางคนนะจ๊ะ ฝนเบิ่งในยูทูบแล้ว <laughs> แก้มฝนคือแดงแฮงแบบ ไข่ต้มจ้ะ ก็สิออกยางมะตูมน้อยหนึ่ง แต่ก็ไม่มะตูมเท่าไหร่ เหี่ยปาก ห่อกันจ้ะ ห่อข้าวกัน อยากกินผัก ฝนอยากกินผัก ทำยังไงให้กินผักอร่อย มีอายุในนี่มีพริกโดดประมาณสามหน่วย แซ่บจ้ะ น้ำปลา กินบักนาวเปียงเลยนะ ไข่ต้มยางบักต้ม เหี่ย <laughs> ข่าวดีนะจ๊ะ ข่าวดีสำหรับคนกำลังมองหาบ้าน กำลังมองหาบ้านใกล้ติด บ้านติดทะเล อันนี้เป็นตึกสี่ชั้นนะจ๊ะ รวมชั้นลอยด้วยนะ ชั้นลอยบ่แม่นดาดฟ้าจ้ะ ดาดฟ้าบ่เกี่ยว ชั้นลอย ก็คือรวมแล้วก็สี่ชั้น เอาฝนเอารูปขึ้นให้ ท้ายคลิปนะจ๊ะ เป็นทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์สี่ชั้น ทาวน์เฮาส์เนี่ยคือสี่ชั้นใกล้ทะเลแล้ว รอบๆ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดประมาณไปเปิดร้านอะจ้ะ เป็นที่ร้านซ่อม ร้านนวด ต้องไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะ ฝนก็บ่เคยไป เคยไปเที่ยวอยู่หาดเจ้าจ้ะ หาดเจ้า ไปเที่ยวแต่บ่เคยไปเบิ่งตึกจักเทื่อ เพิ่นส่งมาให้ ฝนป้อน ห่อบ่ <laughs> ฝนอยากกินผักจ้ะ ฝนปลูกผักสลัดไว้ มันต้นส่ำนี้อยู่ <laughs> มันใหญ่กันนะ แล้วฝนพาไปเก็บ มันจะใหญ่ฝนว่าบ่ ฝนก็ใส่ปุ๋ยเอาเนาะ แซ่บจ้ะ แม่งชิ้นใดที่มันติดมันน่ะ ทั้งหมูสามชั้นนะจ๊ะเนาะ ฝนบ่มี เพราะว่ามื้อเช้านี้ฝนเฮ็ดกับข้าวแบบเอาของในตู้มาเฮ็ด มันมีหมูติดมันอยู่จ้ะ ก็เลยเอามาเฮ็ด ถ้าเกิดว่ามีหมูสามชั้นเนี่ย มันจะเพอร์เฟกต์มาก แล้วก็ อันนี้ก็ข่าวดี อันนี้ยิ่งข่าวดีมาก ข่าวดีมีสองอย่างจ้ะ อันแรกอยู่หาดเจ้า เป็น เพิ่นว่าหยัง ทาวน์เฮาส์สี่ชั้น อันนั้นเท่าไหร่ 1.8 ล้าน สี่ชั้น แต่ว่า อันนี้อยู่ชะอำจ้ะ ใกล้ทะเลคือกัน อันนี้แบบเพิ่นวาดมานะจ๊ะ สถาปนิกเพิ่นวาดมา มันมีอยู่หกหลัง เพิ่นเท่าใดนั้น ฝนบ่รู้ว่าเพิ่นเขียนจั่งใดเนาะ ฝนบ่รู้จัก สถาปนิกเพิ่นเขียนมาเรียบร้อยแล้วแบบ แล้วก็มันเป็นติดกับชายหาดอะ ใกล้กับชายหาด ย่างไปประมาณ 5 นาที 6 นาทีเนี่ยจ้ะ บ่ถึง 10 นาทีก็ฮอดทะเล คือว่าเหลียวไปก็เห็นแล้วว่าเป็นทะเลประมาณเนี้ย โอ้ เผ็ด เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกๆ นะจ๊ะ เพิ่นไปแบ่งกรมที่ดินมา เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อก ล็อกละงาน งานละ 1.2 ล้าน อยู่ชะอำ อันนี้ก็มีที่เพิ่นจองไว้หลังหนึ่งแล้ว มีอยู่หกหลังจ้ะ มีแค่หกหลัง เพราะเพิ่นแบ่งที่ดินของเพิ่นเอง เฮ็ดเป็นแบบมันสิเป็นแบบพูลวิลล่า ฝนเบิ่งบ่เป็นเลยจ้ะ แบบอะ เดี๋ยวละ เนาะ มันก็เบิ่งบ่เป็นจ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นพูลวิลล่าจ้ะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้จ้ะ เดี๋ยวให้คุยกับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดอีหลี อันนี้เพิ่นฝากฝนโฆษณาซื่อ ล้าน 8 นี่อยู่ ล้าน 8 อยู่หาดเจ้าจ้ะ เพิ่น ทาวน์เฮาส์สี่ชั้น ล้าน 2 นี่คือที่ดินนะจ๊ะ ที่ดิน ที่ดินล้าน 2 งานละล้าน 2 แล้วโครงสร้างฝนยังบ่รู้ แต่เขาเจ้าจองไปล็อกหนึ่งแล้วหรือสองล็อกอะ ฝนจำบ่ได้ ลองถามอ้ายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าอยากได้เลยจ้ะ อยากได้บ้านตากอากาศ หรือว่าแบบเฮ็ดเป็นพูลวิลล่านะ เพราะว่าเพิ่นออกแบบมาเป็นพูลวิลล่าอยู่แล้ว ก็สิเฮ็ดแบบบ้านส่วนตัวเป็นแบบตากอากาศได้เลย ผู้ใดกำลังมองหาบ้าน บ้านใกล้ทะเล บ้านติดทะเล หรือว่าอยู่หาดเจ้าเนี่ย สามารถเฮ็ดบ้านอยู่ก็ได้ เปิดกิจการก็ได้จ้ะ มีร้านนวดร้านหยังอยู่ใกล้ๆ เท่านั้น แซ่บจ้ะ <laughs> ทั้งกินทั้งเว้าสิเบิดแล้ว มะเขือเทศ ฝนอยากลดน้ำหนัก แต่เบิ่งแล้วลดบ่ได้ เบิ่งแล้วฝนกินนะ มันคือวิถีของคนอ้วน <laughs> เดี๋ยวฝนเอารูปขึ้นให้เบิ่งนะจ๊ะ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวฝนเอารูปขึ้นแป๊บนึง
อันนี้เป็นอันนั้นนะจ๊ะ เป็นแผนที่ แผนที่เพิ่นอยู่ใกล้ทะเล นี่ตึกอะ มีร้านซ่อม มีร้านนวด มีแบบเปิดกิจการได้ อันนี้เป็นชั้นที่ 1 จ้ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นเปิดเฟอร์นิเจอร์นะร้านนี่ เฟอร์นิเจอร์เก่าจ้ะ อันนี้ชั้นที่ 2 เพิ่นเฮ็ดเป็นโกดังเก็บพร้อมขายพร้อมจ้ะ อันนี้ชั้นที่ 3 อันนี้ชั้นลอยจ้ะ รวมแล้วก็เป็นสี่ชั้นเนาะ เพิ่นขายอยู่ 1.8 ล้านจ้ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะจ๊ะ เบอร์โทรก็มีพร้อม
อยู่ใกล้กับโรงแรม อยู่ใกล้กับหาด เผ็ดจ้ะ ฝนยำลูกโดด พริกออกหัว แล้วฝนขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ เผ็ดส่ำใด น้ำเป๊ปซี่เบิดแก้ว <laughs> โอ้ ฝนออกหูฝน ฝนไปแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ